ปกติการจัดบวชนาคบวชพระเราคุ้นเคยว่าจัดกลางวันครับแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับจะไปร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัดห้วยขานางครับเขามีการบวชนาคกลางคืนครับเป็นที่จัดที่แห่งเดียวอย่าว่าแต่เมืองไทยแล้วแห่งเดียวในโลกเลยครับ เห็นแต่ชาวบ้านนะฮะไม่เห็นหน้าครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจเอ๊ะงานวัดหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่เห็นนี่แหละครับผมเรียกว่าเป็นการจัดบวชนาคฮะหรือว่าจัดพิธีบวชพระในช่วงกลางคืนครับที่วัดห้วยขานางอำเภอหนองฉางที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่นี่ครับเขาจัดพิธีบวชนาคเจ็ดองค์ในช่วงเวลากลางคืนและที่สำคัญเขาจัดมาอย่างต่อเนื่องกว่าสามสิบปีแล้วบรรยากาศนี่ชาวบ้านก็สนุกสนานนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเป็นงานบุญงานบวชเนี่ยนะครับโดยทางกรรมการวัดและพระในวัดเล่าให้ทีมข่าวเราฟังครับบอกว่าสาเหตุของการบวชนาคหรือพิธีบวชพระในช่วงเวลากลางคืนไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าถ้าหากบวชนาคในช่วงกลางวันในเดือนเมษายนน่ะอากาศจะร้อนมากอย่างตอนนี้เท่าไหร่สี่สิบกว่าองศาเข้าไปแล้วถูกไหมครับและที่สำคัญกว่าจะนำนาควนรอบอุโบสถสามรอบตามประเพณีก็ต้องเดินตากแดดถูกไหมฮะบางวัดคุณผู้ชมเคร่งมากรองเท้ายังใส่ไม่ได้เลยนะฮะนาคต้องเดินรอบโบสถ์สามรอบโอ้โหเท้าพองอีกต่างหากและบางทีเป็นลมเป็นแล้งก็มีนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญไม่ใช่แค่นาคนางรำก็ดีชาวบ้งชาวบ้านครอบครัวต้องมารำต้องมาเต้นต้องเดินวนกันสามรอบอาจจะเป็นลมเป็นแล้งกันหมดนะครับคุณผู้ชมครับทางวัดก็เลยเปลี่ยนมาจัดเป็นการบวชนาคหรือบวชพระในช่วงกลางคืนแทนครับและก็เลยกลายเป็นประเพณีของวัดห้วยขานาคที่อุทัยธานีไปแล้วนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็ที่สำคัญ เขาจัดเป็นงานประจำปีของวัดเลยคือจัดกันห้าคืนเลยนะก็คือไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะจัดเป็นงานประจำปีของวัดเลยซึ่งคุณผู้ชมครับพิธีบวชนาคกลางคืนนั้นบางคนที่ไม่เคยมาที่วัดห้วยขานางก็แปลกใจว่าเอ๊ะที่นี่เขามีการบวชนาคกลางคืนหรือบวชพระกลางคืนด้วยเหรอแต่ก็มาร่วมการอนุโมทนาสาธุกับนาคทั้งเจ็ดองค์กันอย่างพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็เดินเที่ยวงานวัดประจำปีกันอีกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับทางวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับวัดห้วยขานางที่อุทัยธานีเนี่ยอดีตเจ้าวาดที่มรณภาพไปแล้วก็คือหลวงปู่พลอยครับซึ่งถือว่าเป็นเกจิชื่อดังของอุทัยธานีแล้วก็มีชื่อเสียงเลื่องลือด้วยซึ่งชาวบ้านก็มักจะมากันกราบไหว้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับสำหรับบางท่านอาจด้วยความเคารพเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนมาบนบานเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะมาบนกับทางด้านของหลวงปู่พลอยอย่างเงี้ยว่า นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วสมมติถ้าสมหวังสมความปรารถนาแล้วก็จะนิยมมาแก้บนเป็นการรำถวายหลวงปู่พลอยรอบวิหารครับและชาวบ้านเองก็มีการตั้งใจสร้างเป็นรูปเหมือนไว้เพื่อให้ผู้ที่นับถือบูชามากราบไหว้แล้วก็ขอพรกันนะฮะแต่ว่าต้องแต่งสีแดงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเห็นอุ้ยแต่งสีแดงกันมาเลยนะครับอ้าวก็นะฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ ทีมงานกระซิบมาแล้วบอกว่าต้องแต่งสีแดงนะ
อ๋อมีหน้าละเอาวันนี้เราสองคนได้เลยฮะวันนี้แต่งสีแดงมาไปร่วมงานได้
ร่วมงานได้ติดกันห้าคืนก็ไปได้
เออนะครับผมอาจจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมแต่งสีแดงกันมาออกเขาเป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะว่าเอาล่ะถ้าบนบานหรือจัดพิธงพิธีก็ว่ากันนะครับ